สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ต้องสิงห์บุรี 46Amulet นะครับ ก็ วันนี้มีพระมาให้ชมกันเช่นเคยครับ ก่อนจะชมคลิปนะครับ ผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็วันนี้มีมา 4 องค์ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ องค์นี้ก็เป็น พระ สมเด็จ เรียกว่า สมสิงห์ครับ เนื้อกระไหลทองครับ นี่ก็จะมีสิงห์นั่งอยู่ด้านล่างครับ ตรงเหรียญก็จะเป็น รูปเหมือนของหลวงพ่อครับ อันนี้เนื้อกระไหลทองครับ จะตอก หมายเลขครับ อยู่ด้านล่างครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับ ครับผม องค์ต่อไปก็เป็น อันนี้น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วครับ สมเด็จแพร 4,000 ครับ ข้าง 3 จุดนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดนะครับ นี่ 1 จุด 2 จุด 3 จุดนะครับ จุด อันนี้จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเราดูดีๆนะครับ นี่จุดมันติดนะครับ บางท่านคิดว่าเป็น ข้าง 2 จุดนะครับ จริงๆไม่ใช่ครับ ดูนี่ครับ คีบ ตั้งขึ้นมาแบบนี้ครับ บั้งนะครับ นี่เห็นครับ เป็นสันเลยครับ ดูง่ายๆครับ ดูด้านหน้าด้านหลังครับ ก็ ฟอนต์หนังสือพวกนี้ครับ ดู ข้าง 3 จุดดูง่ายครับ ดูเบื้องต้นครับ แค่นี้ครับ ถ้าเป็นบล็อก หลังๆมัน ความคมมันจะไม่คมแบบนี้ครับ มันจะ เนื้อมันจะย้วยๆหน่อยครับ ก็องค์นี้เป็นฐานสิงห์ครับ สององค์นี้ ฐานสิงห์ปี 2515 นะครับ เป็น เนื้อลายนะครับ เนื้อลายแล้วก็ ผมขออนุญาตปรับ เนื้อลายแล้วก็เนื้อเกสรนะครับ นี่ บล็อกเดียวกันนะครับ ก็เนื้อเกสรองค์นี้ค่อนข้างจะหายากหน่อยครับ ปกติเราจะเห็นแต่เนื้อลายนะครับ ก็ นานๆจะได้มาทีครับ ผมก็เอามารีวิวให้ชมนะครับ นี่ดูครับ ดูเส้นขอบครับ ขอบซุ้มเนี่ยครับ เส้นบังคับพิมพ์พวกนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ ทั้งสองเส้นนี่ครับ ดูง่ายๆครับ นี่มีจุดตรงขาโต๊ะนะครับ 1 จุดนะครับ แล้วก็ อีก1จุดใต้บริเวณเข่าซ้ายขององค์สมเด็จนะครับ รอยขอบตัดนะครับ จะมีจุกด้านล่างครับ นี่ที่ผมเคย นำเสนออยู่ตลอดเวลาครับ นี่แบบนี้ครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับ เม็ด เป็นผดขึ้นมานะครับ เกิดจาก ธรรมชาตินะครับ ของ เนื้อพระนะครับ ใบหูครับ ต้องคมๆตึงๆแบบนี้ครับ ใบหน้าครับ หลวงพ่อคมชัด ตาจมูกปากนะครับ ร่องลึกแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ ร่องปากครับ ลึกคมมีมิติ นี่ตรงนี้ก็สำคัญครับ ร่องสังติตรงนี้ครับ คมๆครับ แบบนี้คมกิ๊บ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่หายากนะครับ ฐานสิงห์เนื้อเกสรนะครับ ผมเจอเนื้อเกสรนี่น้อยกว่าเนื้อลายอีกนะครับ ตามความคิดผมว่า เนื้อเกสรนี่น่าจะแพงกว่าเนื้อลาย เพราะว่า หายากครับ พี่ๆท่านใดมีสะสมเก็บไว้ก็ อยากจะออกหรือว่าอยากจะขายก็ยินดีรับเช่านะครับ ทั้ง 4 องค์แบบนี้ครับ เดี๋ยวมาดู ซุ้มสิงห์หน่อยดีกว่าครับ ยังไม่ได้ลงกล้องให้ดูครับ มาตีกล้อง ชมความงามด้านในกันดีกว่าครับ นี่เนื้อกระไหลทองครับ เดิมๆแห้งๆแบบนี้ครับ มือขวาทับซ้ายนะครับ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อแพครับ วัดพิกุลทองครับ นี่ครับสิงห์ครับ นั่งอยู่ใต้ซุ้มนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ซุ้มไหลกนกครับ เรียกว่ารุ่นซุ้มสิงห์นะครับ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกท่านใดครับ มีแบบนี้ที่บ้านนะครับ ลองค้นดูนะครับ ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ นี่ครับ แล้วก็มี หมายเลขตอกอยู่ด้านล่างครับ ตอกโค้ด แล้วก็ตอกนัมเบอร์นะครับ องค์นี้น่าจะเป็น 70 นะครับ เพราะหางไปทับกับเลข0นะครับ กระไหล่เดิมๆครับ แห้งๆ เปิดๆแบบนี้ครับ เวลาผมส่องพระนะผมจะชอบดูนี่ครับ นี่ดู ดวงตา ใบหน้าของหลวงพ่อครับ เหมือนหลวงพ่อยังมีชีวิตครับ การแกะบล็อกแกะพิมพ์ ของช่างสมัยก่อนครับ เนียนละเอียดครับ ส่องแล้วดูแล้วมันมีความสุขครับ เหมือนเราเห็นคุณค่า ทางการสร้าง แล้วก็วัตถุประสงค์ต่างๆครับ ที่หลวงพ่อได้จัดสร้างขึ้นมาครับ จริงๆส่องไปส่องมานี่ก็เป็นรุ้งเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ครับ ซื้อหาได้สบายครับ ยังไม่มีเก๊นะครับ โดยส่วนตัวผม ที่เคยซื้อมายังไม่เจอของเก๊นะครับ ก็ถือว่าเป็นสมเด็จรุ่นหนึ่งครับ ที่จำนวนการสร้างน้อยและหายากครับ กระไหลทองเต็มดีครับ สวยมากครับตรงนี้ ก็สนนราคาครับชุดนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดมีครับ สตาร์ทหลักหมื่นนะครับ แน่นอนนะครับ รับเช่านะครับ ทางร้าน ต้องสิงห์บุรีครับ ยินดีรับเช่านะครับ ก็ใครมีพระหลวงพ่อแพรครับ หรือว่าพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆครับ อยากจะขาย อยากจะออกครับ ก็ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ และรับเหมาพระบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ กราบสวัสดีครับ